YKJ Medical Clinic by Theerathornclinic สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับเคสนี้นะคะ ก็ครบรอบ สิบสี่ วันแล้วเนาะวันนี้ก็มา follow up นะคะ ตามนัดนะคะ
ใช่แล้ว
นี่นะคะ ให้ดูจมูกกันก่อนนะคะ โอ้โห ใครอยากได้ทรงนี้นะคะ แคปได้เลยบอกเลยว่าสวยมากนะคะ อันนี้แค่ สิบสี่ วันนะทุกคน คือเข้าที่เร็วมากๆนะคะ แล้วก็ความบวมความช้ำเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยนะคะ เดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งกันนิดหนึ่งนะคะ ก่อนไปคุยกับคนไข้กันนะคะ
นี่นะคะ
เทียบ เทียบให้ดูอีกฝั่งนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ จมูกสลิมเล็กขึ้นนะคะ ทรงนะคะ เข้ากับรูปหน้ารูปคางมากขึ้นนะคะ มาเดี๋ยวมาคุยกับคนไข้กันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิบสี่ วันแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเคสแก้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำมากี่ครั้งแล้วเอ่ย
ทำมาประมาณสามครั้งแล้วค่ะ
สามครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้คือครั้งที่สี่ถูกต้องไหมคะ
ใช่
สามครั้งก่อนหน้านี้ทำเป็นเทคนิคไหนมาบ้างคะ
ก็เป็นเทคนิคโค้ดค่ะ
โค้ดทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วมีปัญหาอะไรทำไมยังมีการแก้ในครั้งที่สี่ล่ะคะ
ก็ยังไม่ได้รูปทรงที่ต้องการแล้วก็อยากได้ให้มันเรียวขึ้น
ดูเรียวยาวขึ้นใช่ไหมคะ
แล้วก็ ดูเรียวยาวขึ้นแล้วก็ทรงจมูกก็จะมีค่อนข้างที่จะเบี้ยวนิดนึงค่ะเลยมาแก้
นะคะ ถ้าดูจากรูปซ้ายมือของแอดมินนะคะ ในรูปนี้เลยนะคะ ในหน้าจอนี้นะคะ จะเห็นว่ามีความเบี้ยวเอียงอยู่เล็กน้อยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้คนไข้กังวลเนาะนะคะ ก็มาเลือกแก้ไขกับคุณหมอกัน ต้องถามว่ารู้จักกับคุณหมอกัน YKJ ได้ยังไงคะ
อ่าเพื่อนแนะนำค่ะแล้วก็เข้ามาศึกษาใน Facebook ค่ะ
เพื่อนเคยทำที่นี่มาก่อนไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยรีวิวใกล้ตัวมากๆเราเห็นรีวิวจากเพื่อนเราเอง
ใช่
ทำไมเราตัดสินใจถึงจะเลือกมาคุยเลือกมาปรึกษากับที่นี่คะ
ก็เพื่อนบอกว่าทำครั้งเดียวจบเลยสวยเลยค่ะแล้วก็ไม่ต้องไปแก้ที่ไหนอีกแล้วค่ะ
และจากใจคนเคยทำมาหลายครั้งอย่างหลายอย่างเราหนูก็คงอยากทำแล้วจบแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะครั้งเดียวจบเลยค่ะแล้วก็สวยถูกใจมากๆเลยค่ะ
เพราะว่าไม่ อืม อันนี้ สิบสี่ วันแล้วผ่านไปไวมากๆ ชอบไหมคะกับผลลัพธ์ครั้งนี้
ชอบมากค่ะประทับใจมากเลยค่ะแล้วก็ทีมงานดูแลดีมากค่ะที่นี่อยากให้ให้ทุกคนมาถ้าคิดอยากจะแก้หรืออยากจะทำนะคะครั้งเดียวมาทำที่นี่จบเลยค่ะสวยครบจบ
นะมาครั้งนี้คือจบเลยเนาะนะคะ แล้วคนรอบข้างรวมถึงเพื่อนๆที่แนะนำเรามาเนี่ย ได้เห็นจมูกใหม่เราหรือยังเขาว่ายังไงบ้าง
เห็นแล้วค่ะทุกคนชมว่าสวยหมดเลยค่ะ
เพราะว่าหน้าเปลี่ยนจริงเนาะนะคะดูมีมิติมากขึ้นนะคะ
ถูกใจ ใช่
แล้วก็จมูกเนี่ยเหมือนแบบว่าออกมาออกแบบมาเพื่อของคุณพี่เลยนะคะ มันดูเข้ากับรูปหน้ามากๆนะคะ อันนี้แค่ สิบสี่ วันนะคะ ทุกคนมันยังสามารถรัดแกนได้อีกนะคะ พูดถึงความเขียวความช้ำนิดนึง มีอาการเขียวช้ำมากน้อยขนาดไหนคะ
ไม่เลยค่ะ เคสเคสของพี่นะไม่ไม่ไม่เขียวเลยค่ะแล้วก็ ไม่ได้ประคบน้ำร้อนเลย บวมนิดนึงแล้วก็ ประมาณสองสามวันก็หายเลยค่ะ คุณหมอมือเบามากค่ะ
งง งงไหมที่เราทำโอเพ่นนะ แต่ว่ามันไม่มีความเขียวไม่มีความช้ำเลย
ก็ ก็งงนิดนึงค่ะเพราะว่าปกติที่ทำมาสองสามครั้งนี่จะ เขียวบวมกว่าจะหายก็เป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อืม
สิบสิบวันนี้ก็ยังไม่ไม่ ความเขียวก็ยังอยู่ค่ะ
แต่อันนี้ก็คือหายไปตั้งแต่วันแรกๆแล้วนะคะ
ใช่
คือหน้าเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองไม่ยากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวยมากๆเลย ใครอยากได้ทรงนี้แคปได้เลยนะคะ รูปหน้าเปลี่ยนดูเรียวขึ้นเลยอ่ะ
ใช่
แอบไปทำยกกระชับหน้าอะไรมาหรือเปล่าคะเนี่ยโอ้หน้าวีมากๆเลยนะคะ
ไม่เลยค่ะไม่เคย
เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งนู้นนะคะ ใครอยากได้ทรงนี้นะคะ แคปได้เลย ตอนปรึกษากับคุณหมอตอนแรกอะค่ะ เลือกทรง reference ใครในใจไว้ไหมบ้างบ้างบ้างไหมคะ
ก็ ก็เลือกไว้ค่ะแต่เขาบอกว่าให้ให้คุณหมอดูตามความเหมาะสมเลยค่ะ
เอาให้มันเข้ากับเราใช่ไหมคะ
คุณหมอก็ ใช่ค่ะคุณหมอก็ออกแบบมาเหมาะสมมากค่ะ
พูดถึงฝีมือคุณหมอกันนิดนึง ผ่านมาแล้วเจอประสบการณ์มากับตัวแล้ว คุณหมอกันเก่งไหมคะ
เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะต้องต้องชื่นชมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องรูปทรงแล้วก็เรื่องความเขียวความช้ำไม่มีเลยค่ะ มือเบามากๆค่ะ
นะคะ คือมือเบาจริงนะคะ นี่เราให้ดูกันเลยอันนี้กล้องสดเลยนะคะ
ใช่ค่ะยอมรับเลยค่ะ ใช่ค่ะ
จะเห็นว่า สิบสี่ วันไม่ม่วงไม่เขียวเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ
หน้าปกติมากเลย
เนาะปกติมากแล้วมันก็เข้าที่ไวมากๆเลยนะคะ
ใช่
แล้วในเรื่องของการบริการการดูแลที่ YKJ เป็นยังไงบ้างคะ
ประทับใจน้องๆทุกคนเลยค่ะแล้วก็ทีมพนักงาน พยาบาลทุกคนเลยค่ะดูแลมากดูแลดีมากๆเลยค่ะ
สิบสี่ วันแล้วมาคลินิกได้เจอคุณหมอบ่อยไหม
ได้เจอทุกครั้งที่มาเลยค่ะ
รู้สึก happy ไหมที่คุณหมอมาดูเราด้วยตัวเองตลอดเลย
ดีมากค่ะ
โน้นะคะ
แล้วก็มั่นใจมากด้วยค่ะ
จะได้แบบว่าคลายกังวลสำหรับใครที่ ที่กังวลหรือว่าอยากเจอคุณหมอนะคะ ของเราก็ได้เจอคุณหมอตลอดเนาะ
ใช่ค่ะเจอทุกครั้งค่ะ
นี่นะคะ ยืนยันจากคนไข้จริงนะคะ แล้วการดูแลตัวเองอะค่ะ หลังทำไปยากไหม
ไม่ยากเลยนะคะก็ คุณหมอก็ทีมงานก็จะมีส่งข้อความไปทางไลน์วิธีการดูแลรักษาตัวเอง ไม่ยากเลยค่ะ
ปฏิบัติตามขั้นตอนได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะละเอียดมากค่ะบอกละเอียดแล้วก็มีน้องๆติดตาม ดูอยู่ตลอด
คอยโทรหาให้มา follow นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ในช่วงสามวันแรกเนี่ยก็จะนัดมาฉีดยาทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ มาเหมือนบ้านเลยเนาะช่วงแรก
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวก่อนจากกันเดี๋ยวให้คุณพี่ฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนาะที่กำลังอยากทำจมูกหรือว่าอยากแก้จมูกทำมาสามครั้งแล้วเหมือนกันอยากจบอยากจอดแล้วไม่อยากแก้แล้วแนะนำหน่อยค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนที่สนใจจะเสริมจมูกนะคะแบบโอเพ่น นะคะ มาที่นี่ที่ที่น่าจะเป็น YKJ นี่น่าจะเป็น
วายเคเจ อ่า
ที่สุดท้ายแล้วมั้งคะเพราะว่าสวยครบจบที่นี่เลยค่ะถ้าตัดสินใจมาทำอีกครั้งหนึ่ง ให้มาที่ YKJ ค่ะเพราะว่า ดีกว่าไปแก้สองสามครั้งแล้วก็ยังไม่ไม่ถูกใจก็ต้องสุดท้ายก็ต้อง ต้องไปหาที่ถูกใจอีก
ต้องหาที่แก้ใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ต้องไปหาที่แก้ใหม่ อยากแนะนำที่นี่ที่เดียวเลยค่ะสวยครบจบโหงวเฮ้งดีด้วยค่ะ
นี่นะคะ
รับทรัพย์
เดี๋ยวเรามาดู Update โงเ่เฮงกันในหนึ่งเดือนนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาเมาท์มอยกันเนาะนะคะ
ได้เลยค่ะ
ยังไงวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ